ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสำหรับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ล่าสุดประกาศแยกวงกับน้องสาวน้องลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น เผยมาว่าพี่น้องไม่ได้แตกหักกัน แต่ว่าอยากให้น้องสาวได้เรียนรู้และเติบโตเป็นผู้ใหญ่จริงหรือไม่จริง เรื่องเล่าเป็นแบบใดปะจิระเล่นจิระเล่ามาสิเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลานหนุ่มจิระนะครับ พี่น้องครับต้องบอกว่าสองสีพี่น้องโดยเฉพาะเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น มีเรื่องเล่าดราม่ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยแต่ว่าหนุ่มจิระกับพ่อใครได้หยิบยกมาบอกเท่าใดนะครับ แต่ว่าประเด็นนี้เรื่องนี้ต้องหยิบยกมาบอกเลยพี่น้องครับ ผมเพราะว่าอย่างนะฮะทั้งสองคนนี่เติบโตและโด่งดังมากพร้อมๆกันแต่ว่าบ่ได้พี่น้องครับผมลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นน้องสาวนี่คือเอาง่ายหนุ่มจิระว่าดังมาก่อนจากผลงานเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว หลังจากเพลงนี้ดังปุ๊บลิลลี่กับดังเอื้อยกับมาดังเจนนี่บัดที่นี่แต่ว่าเอื้อยกับด้วยความเป็นเอื้อยเนาะพี่น้องเนาะกับเขามาสร้างสรรค์กับเขามาเฮ็ดนั่นนี่โน่นไป แต่บัดที่นี่พี่น้องครับผมประเด็นล่าสุดนี่ต้องบอกเลย เรื่องของการแยกวง แตกหักจริงหรือเปล่าน้องสาวกับเอื้อย พี่สาวและน้องสาวไม่ถูกคอกันหรือเปล่าเรื่องนี้พี่น้องครับผมเจนนี่ออกมาเคลียร์ออกมาบอกแบบชัดเจนเลยว่าเป็นแบบใดอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์และกดแชร์พร้อมกับแสดงความเห็นของมาแน่กันแล้วกันนะฮะรวมถึงติดตามช่องจิระเล่นด้วยนะจ๊ะ ใกล้ขันดังๆพี่น้องครับผมก่อนสิบอกเรื่องเล่านี่นะฮะเอาเป็นแบบนี้เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นบอกมาว่าจังสี่พี่น้องครับผมหลังจากนี้ น้องลิลลี่แยกวงรับงานเดี่ยว น้องลิลลี่เต็มวง แบบเต็มตัวแล้วนะคะว่าสั้นก่อนหน้านี้น้องได้ลองฝึกมาสักพักแล้วสำหรับเจนนี่ถือว่าเก่งมากๆแล้วนะคะฝากทุกคนช่วย support น้องด้วยนะคะปีนี้น้องอายุ 20 ปีแล้วถึงเวลาที่น้องต้องเรียนรู้นี่ให้อะไรมองนี่เลยถึงเวลาที่น้องต้องเรียนรู้และเติบโตเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวเจนนี่เชื่อว่าในความสามารถและศักยภาพของน้องว่าน้องทำได้แน่นอนส่วนใครอยากเจอเจนนี่ก็สามารถติดต่อเจนนี่เต็มวงได้เหมือนเดิมนะคะส่วนงานที่รับไว้ยังไปเหมือนเดิมจ้าแล้วเจอกันนะคะโอ้ยพี่น้องครับผมข่อยห่อนเลยนะฮะ อ๋อโอเคแสดงว่าอาจจะเป็นประเด็นจากเรื่องของความแบบว่าเติบโตแล้วใหญ่แล้วน้องลิลลี่ก็ออกไปรับงานเองซ่าเจนนี่ก็รับงานเองซ่าแยกวงกันไปเพราะว่ายังพี่น้องครับผมเกือบ10 ปีนะนุ่มจิราวานะพี่น้องเนาะที่ทั้งคู่นี่ต้องมีลิลลี่และต้องมีเจนนี่ต้องมีเจนนี่และต้องมีลิลลี่ควบคู่กันไปเรื่อยๆทุกงานเลยพี่น้องครับโดยเฉพาะแฟนพี่น้องชาวใต้ ก็สิได้เห็นคอนเสิร์ตของทั้งสองคนนี้พี่น้องครับ บัดที่นี่นี่คือฝั่งของเอื้อยออกมาเว้า นี่คือฝั่งของพี่สาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นออกมาพูด แล้วลิลลี่ล่ะออกมาว่าจังไดบอพี่น้องครับผม ลิลลี่ออกมาไม่ได้พูดอะไรมากมาย แต่ว่านำเรื่องราวที่พี่สาวนี่เอามาเว้าแล้วก็บอกต่อไปเลยแล้วก็แชร์ต่อไปเลยบอกว่าจังสี่นะฮะ น้องก็คือใส่บอกว่าชื่อว่านารีนาถเชื้อแหลมบอกว่า สู้ต่อครับ หาประสบการณ์ไปเรื่อยๆว่าซานพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยโอ้ยหลังจากนั้นพี่น้องครับผมกับพี่หลายผู้หลายคนนะฮะมาแสดงความคิดเห็น เป็นกำลังใจให้ทั้งพี่สาวและน้องสาว เป็นในทิศทางเดียวกันเลยพี่น้องครับ และหนึ่งเวลาหนึ่งข้อความที่ออกมาได้ชัดเจนบอกว่าจังสี่นะครับ ถึงเวลาที่ต้องแยกย้ายค่ะ พี่น้องกันรักกันแต่เมื่อมีครอบครัวโตขึ้นชีวิตต้องเดินหน้าไปข้างหน้า ให้มีชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับผมฝ่าวบอกกันพี่น้องครับผมเคยเหงื่อแตกเหงื่อแตกแล้วนะฮะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี่แหละพี่น้องครับเพื่อเรื่องราวของพี่สาวและน้องสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลง FC พี่น้องครับ ไปเห็นเจนนี่อยู่บนเวทีก็บ่ต้องถามหาลิลลี่ ไปหาลิลลี่อยู่บนเวทีบ่ต้องถามหาเจนนี่เพราะว่าหยังเขาแยกรับงานกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้แตกหักบ่ได้ผิดใจบ่ได้ผิดข้อกันแต่ว่าเพื่อการเติบโตของทั้งสองคนเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะจ๊ะโอเคนี่คือจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลาหนุ่มจิระ จิระเล่นจิระเล่ามาสิเว้าสู่ฟัง อย่าลืมกดหัวใจกดไลค์และกดแชร์พร้อมกับแสดงความเห็นของมาแน่กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะไปก่อนเด้อสวัสดีครับ